สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม ซึ่งใน map นี้นะคะ ก็เป็นเหมือน map Toad Obby ใน map แรกนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ซึ่งมันคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย นี่นะคะ ตรงนี้มีขี้โกงด้วยสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากปีนเนาะนี่กระโดด เนี่ยไอ้นะไม่ชอบเลยกระโดดเยื้องขึ้นไปอย่างเงี้ยอึ๊บได้ละตรงนี้ลื่นนะคะจึ๊บโอเค มาแล้วฮึบว้ายเฮ้ยทุกคนเราใกล้จะถึงตรงที่เขาชอบแกล้งกันแล้วเราจะมาดูกันนะ ตรงนี้มีเพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเขาไม่กดปุ่มนะ เราจะไปบ้างเราบอกก่อน โอเคมาแล้วจิ๊บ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 เย้อุ้ยทุกคน มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะเขาจะกดไหมอุ้ยเขาไม่กดด้วย โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบไปไม่งั้นเราจะไม่ทันนะ ไป โอเคค่ะ เขาไม่แกล้งเรานะ เราก็จะไปแกล้งเพื่อนนะคะ อะไรอ่ะ เขาพิมพ์อะไรเขาอะจึ๊บ เย้ มาแล้ว นี่ก็เป็นหอคอยอันเดิมเลยนะคะ แต่ว่ามันก็แค่ขึ้นมาเฉยๆนี่นะ
สกินพี่อกหักจากชิกมา
นี่นะทุกคน แล้วก็เนี่ยไอ้นะไม่ชอบกระโดดเอียงแบบเนี้ยไอ้นะไม่ชอบ โอเคเราจะไปกันต่อนะคะอุ้ยทุกคนดูดิตรงนี้เล็กมาก แต่สุดท้ายแล้วก็เลือดลดนะคะ ไม่มีทางที่เราจะเลือดไม่ลดอะเกือบไปแล้วค่ะทุกคน I'm half me just love me รักฉันได้ but love me อ้าไม่ชอบอ่ะโอ้ยแล้วมันลื่นแล้วมันก็ต้องกระโดดเอียงอย่างเงี้ยแวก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 คอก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 ดิฉันไปบ่ได้แหมแงะ แงะ ไปกันต่อนะทุกคน แว๊บ เดี๋ยวนะ โอ๊ย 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 เดี๋ยวกันนะ ก็นะทุกคนตอนนี้นะคะ Aila ก็ได้มาถึงจุดที่เขาแกล้งกันแล้วนะคะ โอ้ อุ๊ย เขาแกล้งเพื่อนอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาจะออกกันเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้กันอะ เขาจะชอบแกล้งเพื่อนกันอะ อย่านะเพื่อน เย้ เราไม่โดนแกล้งนะคะ เราจะมาดูผู้ชายคนนี้กันนะคะ นู่น ผิวสีฟ้าๆนะคะ ว่าเขาจะแกล้งเราไหม ไม่แกล้งแน่นะ แน่นะ แน่นะ เดี๋ยวดูเพื่อนเลยนะ โอเคค่ะ เขาไม่แกล้งคนนะ โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย ใครตกลงมา อย่านะเพื่อน โอเคค่ะ เพื่อนเขาไม่แกล้งเรา แล้วก็ไปกันต่อ วะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาจะแกล้งเพื่อนไหม คิดว่าไม่แกล้งนะ คิดว่าอะไรนะ อ่ะ ไป ปึ้ง เย้ เขาไม่โดน เขาไม่แกล้งเรานะคะ มาเร็ว ชี้มาเร็ว เย้ อุ๊ย แอดมินเหรอ โอเค มา เราก็ไปกันต่อ ห้ามโดนเลเซอร์ อย่านะ วิ รอบนี้จะสาบานว่าจะไม่ตก สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอ ก็ เฮ้ย มันคนละเรื่อง กระโดดไป แยะ แยะ แกวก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  เนี่ยมันจุดเดิมอีกแล้ว ระวังเด้อ ดีข่อยบ่กล้าไปแหม ว้าย ได้แล้ว อุ๊ย เย้ ทุกคน Aila ผ่านแล้ว จากที่ตอนนั้น Aila ตกนะคะ แต่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เฮ้ย ตก เฮ้ย ยู ยู ระวังด้วยจ้ะ บล็อกหายไหม อุ๊ย หาย รออาชิกันแค่ คุณอาชิ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณได้ออกคลิปด้วย เพราะว่าบอก โอ้ย เกือบไปแล้ว อุ๊ย ต้องมารอใช่ไหมเนี่ย ช่างมันเถอะค่ะ คุณอาชีคุณไม่รู้เรื่องหรอกว่าคุณได้ออกคลิป คุณได้ออก YouTube ด้วย เพราะว่าคุณมาในช่องดิฉัน แล้วคุณก็กำลังมาตอนที่ดิฉันกำลังเล่นอยู่ แวกแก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 วกโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ Aila ก็ได้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว Aila จะลองขอให้เพื่อนที่เป็นแอดมินคนนี้นะ เสกให้ Aila บินว่าเขาจะให้ไหม เสกให้ฉันบินได้ไหม หายไปไหนแล้วอะแอดมินคนตะเกีย Hey you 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 โอ้แอดมินคนนั้นเขาออกไปแล้วแน่ๆเลยแฮกเกอร์ใครพิมพ์ว่าแฮกเกอร์อะทุกคนดูดิแฮกเกอร์ใครอะอย่ามาแฮก ID ฉันนะฉันจะเล่น Roblox แงกแกวกแกวกอูอีอาเยอูอีอาอีอาอูอีอีอาอูอีอาอีอาอีอาอูอีอีอาอีอะไปครับ มาฮะ ไปครับผมบินฮะเอ้ยอุ้ยอุ้ยผิดทางผิดทางเกือบตกไปแล้ว ตรงนี้นะคะที่เอลาตุยปกี้นี้นะ เพราะว่ามันตก อะไรอะเหยียบเพื่อ อ๋อ เหยียบเพื่อให้บล็อกหายนะทุกคนทวบฮะไม่เข้าใจ อุ๊ยอุ๊ย sorry เพื่อน ฉันไม่ได้จะตั้งใจกดแกวกแกวแกวอูอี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 แบกก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการเล่น map ทดเป็นหอคอยเลื่อน ในเวอร์ชัน2ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนใครอยากให้เล่น map อะไรอีกหรือว่ามีความลับอะไรใน map ไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย